Hello welcome to Sip Reaction วันนี้มาอยู่กับผมเอกซิปนะครับ และก็วันนี้ผมจะมา Reaction เพลงของ Fucking Hero ที่ featuring กับน้องมิลลิและก็ feat อีกคนก็เป็นชางมินใช่ไหมครับ ชื่อชางมินน่าจะเป็นนักร้องเกาหลีนะครับผมก็ feat ด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับ เป็นเพลงที่ปล่อยออกมาได้ 1 อาทิตย์แล้วตอนนี้ยอดวิวของเขาไปที่ 9 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ ว้าว เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย เดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้พร้อมกันเลยครับผม let's go
Yeah. Okay.
ว้าว
FHERO.
What's your military?
Watch me, watch me,
Mm-hmm.
watch me,
Okay.
watch me, watch me,
Okay.
โอเค ว้าว
Okay.
watch me.
Okay, pose ไปสับแตกแตกไปสอบแบบ
หมุนเออสวย
ออยสาวเลิศสาว สวยแบบสั่นสะท้านสวยแบบโลกหลอมเหลวเป็นน้ำ
เจ้ากระจกบอกคอยแน่ไพงามสุดในแดนนี้นะ
Okay, lips, hip, neck, finger. Let me check on the mirror. Minnie, what's on your face? Maybe beauty. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes we are, R, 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 yes we are,
โอ้
R,
MV ก็ถ่ายดีมาก
R,
เลย
R, yes we are, R, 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 yes we are, yeah, yeah, yes we are.
Yeah.
In the mirror กูใส่
ว้าว
multi band and multi layer ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่น multiplayer เห็นกายเนื้อกูใส่แต่เวอร์ซาเช่หนัง alligator แต่กระดูกข้างในกูไม่แข็งเป็นเล็บแบบหนัง
Fucking Hero
The Terminator เคยเห็นตัวเอง broke เครียดจนคิ้วขมวด แต่ตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาตอนที่ปล่อยจรวด สั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ Started from the bottom now my whole team here เห็นแต่ความสุขความสลดกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสัจจริงและสบถเห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ ในใจและสวรรค์อยู่ในอก
Yo yo yo
มองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูช่างน่าตลกเพราะเพียงผู้เดียวที่ต้องเอาชนะมีแค่ตัวเองข้างในกระจก
Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes we are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, yeah, yeah, yes we are.
Yeah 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 yeah
돈 자랑 몸 자랑 맥자랑 니 자랑 잠이나 처자랑 남 따라 바뀌는 줏대는 내가 아까 쓰다 버린 일회용 나무 젓가락 잘난 척 자랑자랑 시간에 잘난 걸 만드는 잘난 내 혓바닥 가지는 바람 들어가지고 겁내 학창 시절에 불었던 깜찍발라랑 휘 파란 파란 하늘 바라보며 위로 날아오를 준비 휘 비행 청소년 위를 비행하며 아드레날린 분비 휘 시행착오로 나를 파고드는 가시 아닌 줄기 그거 타고 들어가 맨 땅에 헤딩하며 하나만 파고 들어갔더니 나도 모르게 뿌리 깊은 나무가 되었다.
ว้าว ชางมิน
에이 흔들어도 끄떡으로 나로 때려 내가 처럼 절대 안 떨어져. 왜 또 벌레들이 꼬야 저기 떨어져. 땅이나 기어라 꺼져. 존재 자체가 부존성 완성으로 마무리하는 별거린 토너먼트 나한테 서바이벌 살아남기 모래 전부 살려보내지 않기.
เงาเห็นเป็น symbolic logic ทำให้มอง see it more than profit you got it
โยโยโย
ไล่เจ้าอาวาสซอนโนวิสเด็กมานี่จากที่หน่อยตาลปัด ธนบัตรหนัก เฮ้ยหน่วยเอาหน่อยเด้
안녕하세요. 샤누밀리입니다.
ว้าว
So 샤는 하그만 잘못해서 English and Thai. I did the great bro. I knew I'm the best. I knew you got a head but D-R-U-T-H.
อย่างเดือดครับผม
Oh yeah.
Rapper city man, rapping in the band, 2 3 4 5 ลิกมาที่สวัสดีก็จะเธอมินิมิลลิริชิวิดดิมิสิคาชิคิวดิสวิดีฮิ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 โอเค Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
Yes we are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, yeah, yeah, yes we are.
Yes we are, yeah.
YUPP High Cloud JYP
Oh, yes we are.
Hype Train
นีโน่กดให้หน่อยดิ
Bangkok to Seoul Connection Yeah.
ว้าว สุดยอดมากเลยครับผมเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับผมเพิ่งปล่อยมาได้1อาทิตย์แล้วนะครับผมก็3คนเขาแบบ featuring กันได้แบบโอเคเลยอ่ะแบบอย่างเดือดนะครับผมก็แต่ละคนมันก็มีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมอย่าง Fucking Hero เขาก็เป็นนักร้องแรปเปอร์ที่แบบที่จะสุดยอดอยู่แล้วนะแล้วก็น้องมิลลิก็ แรปดีอยู่แล้วแล้วก็ชางหมินอีกคนนึงก็แบบแรปโคตรที่จะดีเลยครับเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากผมฟังแล้วก็ไม่เคยฟังนะเพิ่งฟังครั้งแรกตอน reaction นี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าถ้าอยากให้ผม reaction เพลงอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ